สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะเราจะมาสอนเกี่ยวกับวิธีการสร้างฐานข้อมูลนะคะของ xampp กันนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ถ้าเราไปกดที่ xampp นะคะ เปิดฐานข้อมูล xampp ขึ้นมานะคะ จากนั้นไปที่ พี เอช พี MyAdmin นะคะ จากนั้นไปกดคำว่า new ค่ะ ในที่นี้สร้างชื่อ Database ของเรานะคะ ขอเป็น ดับเบิลยู พี นะคะ Data ตรงนี้ให้เราเลือกนะคะ เป็นสักครู่นะคะ ให้เราเลือกเป็น ยู ที เอฟ แปด นะคะ underscore unicode six นะคะ ให้เรากดเลือกนะคะ จากนั้น create ค่ะ กดสร้างขึ้นมาเลย นี่นะคะ เราจะได้ฐานข้อมูลของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ ฐานข้อมูลของเราจะอยู่ที่ฐานข้อมูลตรงนี้นะคะ จากนั้นเมื่อเราสร้างฐานข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในวิดีโอถัดไปเนี่ยเราจะมาสร้างเกี่ยวกับการดาวน์โหลด แล้วก็การ ติดตั้งโปรแกรม WordPress กันนะคะ